ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ลงสนามกันอีกครั้งนะครับนี่เป็นเกมคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นะครับก่อนลงสนามลำพูนวอริเออร์แดนบนครับก็มีทางโมฮัมเหม็ดออสมานและกองหน้าตัวเป้าครับเดนิสมูริโล ขณะที่
เอาครับเกมเริ่มครับ ยังเป็นบอลของ ลำพูนชัยวัฒน์โค้งเข้าไปเลยลูกนี้ได้โขกแล้วครับโอ้โห แล้วก็เป็นประตูขึ้นนำให้กับลำพูนวอริเออร์ครับโอ้โหได้มงเน้นๆเลยครับมิก้าชูนวลศรี ออก
ชัยวัฒน์บุราณครับมีพื้นที่เวลาแล้วก็หยอดโค้งลูกนี้เข้าหัวของมิก้านะครับโสพลวิทย์หมดสิทธิ์รับครับลูกนี้
ก็ต้องบอกว่าป้องกันด้วยสายตาจริงๆครับโสพลวิทย์มอง <laughs> สีโรด เปิดเข้ามาจังหวะนี้จะพลิกยิงครับอัครพงศ์จะเข็นบอลเข้าไปอีกโอ้โหแม่ล้มไปก่อนครับ ปรเมศได้หงางแล้วครับโอ้แต่น้ำหนักมันยังเบาไป
ด้วยครับนี่ครับไม่มีตัวเข้าครับปรเมศตัดสินใจซัดไกลครับ
ขวาของออสมันครับออสมันเปิดเองเลยครับโยนก็มาลูกนี้โอ้โหแล้วก็เป็นประตูที่2ครับ จากตาอัวครับโอ้โหลูกนี้ชาร์จเต็มๆเลยครับ ลำพูนทิ้งห่างเมืองทองเป็น2-0แล้ว
ยูไนเต็ดครับเนี่ยครับฟรีคิกหยอดเข้ามาของออสมันครับโอ้โหแล้วเข้าหัวของ ตาอัวนะครับ สลัดหนีตัวประกบแล้วก็ได้มงเต็มๆครับระยะ ไม่กี่หลาหน้าปากประตูครับสมพลวิทย์ลักญาติเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่เขาหมดสิทธิ์รับนะครับ
โอ้โหมงแบบไม่กลัวเท้าของทิสตองโดเลยครับ ก็ ยอมเสี่ยงตายครับลูกนี้เนี่ยครับจังหวะมงของตะ
สองเกมที่ผ่านมากับทีมชาติจีนแล้วก็สิงคโปร์
ปรเมศโอ้โหแหวกมา2เลยครับปรเมศอาจวิไลหลบไปอีกคนหนึ่งแล้วยิงลูกนี้แม่ไล่มาแล้วครับเมืองทองครับจากปรเมศอาจวิไลครับเป็น1-2ครับโอ้
ชมว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมของปรเมศเลยครับเลี้ยงหลบแนวรับของลำพูนวอริเออร์นะครับก่อนจะซัดลูกนี้เสียบโคนเสาสองเข้าไป ระยะมันอาจจะไม่ได้ไกลครับแต่ solo goal ครับไม่ต้องมีคน assist ครับเลี้ยงเองแต่งเองแล้วก็หาจังหวะยิงเองครับ
เนี่ยครับแล้วถ้ามันไม่เสียบมุมแบบนี้คงจะผ่านมือของให้สัญชาแล้วครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้โมงเช็ดโอ้โหแล้วเกือบจะเข้าแล้วโอ้ปัดทิ้งไปได้ครับนนท์ม่วงงาม ยอดเยี่ยมจริงๆครับจังหวะเซฟของ
จังหวะภาพช้าเซฟสวยๆของนนท์ม่วงงามกันอีกครั้งครับ
เติมกันขึ้นมาแล้วครับผู้เล่นของลำพูนเดซิไม่สนใจยิงไกลเลยครับโอ้ยังไปตรงตัวของโซหาแล้วครับเนี่ยต้องมีบอลทางตรงบ้างครับทิสตองโดดึงหลอกดึงจังหวะแล้วเปิดด้วยซ้ายลูกนี้โฉบเข้ามาแล้วยังไงไม่ได้ประตูครับลูกมงแบบจด
มงครับ ดูจังหวะขึ้นมาของทิซองโดครับล็อกเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วหยอดไปคือเป้าเนี่ยน่าจะ โยนไปให้กับเซโปวิชนะครับแต่มีปรเมศครับโฉบเข้ามาตัดหน้า
เอาครับกลับมาชมเกมกันต่อตัดเข้าใน ออกมาที่ตาอัว ตาอัวจะทำยังไงครับมีโอกาสดึงรออีกครั้งแล้วยัดเข้ามากรอบเขตโทษ ดูว่าจะเปิดเข้าไปได้หรือไม่ครับลูกนี้ได้โขกแล้วก็ไม่เข้ากรอบครับ
หม่งยากนะครับบอลมันย้อนหลังมาลูกเปิดของมองมองลุวินครับพยายามจะสะบัดให้มัน เข้าที่เสาแรกครับ
ถ่ายบอลมาที่ปรเมศ ขึ้นมาหมดแล้วครับผู้เล่นเมืองทองที่สตองโดยิงแล้วลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้ติดเซฟปลายมือของนนท์ครับ
ขึ้นมากลับขวาแล้วก็มีโอกาสได้ซัดนะครับโดยซองโด บอลมันผ่านลูกบล็อกของชัยวัฒน์บุราณครับแต่ยัง ล้ม
ตาอัวเฟเรล่าครับลุยมาแล้วปาดมาจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปแล้ว
ครับ จังหวะพาบอลลุยขึ้นมาของตาอัวนะครับแล้วเปิดไป ล้มตัวสกัดพยายามจะเตะด้วยซ้ายแต่บอลมันไปโดนเท้าขวาด้วยนะครับเนี่ย
ว่าจะเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับเอาครับมาดูเตะมุมจังหวะนี้ได้โขกแล้วด้วยโอ้โหเซฟเหลือเชื่อแล้วเป็นประตูครับโอ้ซ้ำจังหวะ2ของสราวุธอินแป้นครับตอนนี้ทำให้ลำพูนวอริเออร์ทิ้งห่างเมืองทองไปเป็น3ประตู
ไม่ถึง15นาทีนะครับ จังหวะแรกในเซฟได้สวยแล้วนะครับลูกมงของอาริซิโก้ไปติดเซฟของสมพลวิทย์แต่ว่าบอลมันมาเข้าทางของสลาวุธนะครับ ซัดตูมเดียวหายไปเลยครับ
เจริญศักดิ์ คริสตองโด มองไปที่เชโปวิดโอ้โหดึงบอลมาเล่นไม่ได้ครับ ดีกว่าครับต้องดูว่าจะได้หรือไม่ได้และเข้าทางของการดดินยิงลูกนี้บอลไปชนเสาโอ้โห แล้วก็ยังไม่ได้ประตูที่2นะครับ
ดูครับจังหวะเปิดหักข้อมาของปรเมศครับเข้าเท้าของการดารินครับ ยิงลูกนี้นี่หนีมือของนนท์ม่วงงามไปแล้วครับแต่โดนปฏิเสธเอาไว้โดย
โอ้แล้วเป่าจบเกมไปเลยครับผู้ตัดสินเป็นชัยชนะของลำพูนวอริเออร์ครับวันนี้
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ